ข่อยบอกพวกนี้ข่อยบอกว่าผูกข้อตายข่อยก็แล้วกันบ่ต้องมาคิดว่าข่อยสิเว้าอันนี้ข่อยบ่ผูกข้อตาย ข่อยสิผูกให้หยังข่อยสร้างมาป่านนี้แล้วข่อยมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วข่อยเฮ็ดแต่น้ำนี่ครอบครัวข่อยนี่ เหตุผลของเรามีหมดทุกอย่างแต่มันไม่ใช่นี่คือไม่ใช่ทางออก อันไหนมันแก้ไขได้หมดใช่ไหม ที่เราอยู่นี่คือมัน ผ่านเข้ามาแก้ไขหมดแล้วมันสุดแล้วสุดสำหรับข่อยแล้ว พอมาอย่างที่ข่อยอดแล้ว คือจัง บ่ซื้อข่อยอยู่นี่เพิ่นพาอย่างข่อยบ่อย่างเด้ ข่อยมาอยู่นี่ข่อยมาอยู่นี่ข่อยมาตัวคนเดียวนะ ข่อยมาตัวคนเดียวเลยซ้ำมาตัวคนเดียว อยู่ใน หุบเขาอยู่ในหมู่บ้านนี่คือมาคนเดียวมา บกดอตัวเดียวมาสั่งมาแปลงหมดทุกอย่าง เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดทุกอย่าง แล้วเขาก็เฮ็ดของข่อยพร้อม ก็เฮ็ดเอามาอย่างนี้เดี๋ยวว่าเฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะ ผมคงยังจะอยู่ยโสธรเหมือนเดิมเพราะว่าบ้านผมอยู่นี่โกดังผมก็อยู่นี่พนักงานอะไรผมก็อยู่นี่หมด ใช่ไหมล่ะลูกๆผมก็เรียนอยู่นี่หมด สำหรับคนที่บอกว่า เขาตั้งสติใหม่เอาใหม่นะถ้าไม่เป็นผมมันไม่รู้หรอกว่ามันเหนื่อยมันบำแบกคนเรามันแบกทุกอย่างไม่ได้ คอยเป็นยังคือบ่ให้คอยบ่บีบน้ำตากันแล้วกันไรชนเพราะว่าคอยหายมาหลายมือแล้วถ่ายซี่ติดตามอยู่ว่าคอยนี่หายมาจุดข้างหายแล้ว
เป็นประเด็นที่สังคมและแฟนคลับทั่วประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับดราม่ามือที่3คู่รักวงการหมอลำอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณและแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำสาวชื่อดังที่ทางฝ่ายชายออกมาโพสต์ที่เรียกว่าเปิดหน้าชนไม่สนใครหน้าไหนโดยมีใจความประมาณว่าถูกภรรยานอกใจซึ่งมือที่3เป็นคนใกล้ตัวหรือที่เรียกว่ากินบนเรือนขี้รถบนหลังคาพร้อมทั้งยืนยันว่ามีหลักฐานแน่นอนเรื่องที่เกิดขึ้นทราบมานานแล้วแต่มือที่3ไม่ยอมถอยทั้งที่รู้ว่าฝ่ายหญิงมีลูกมีผัวอยู่แล้ว แพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำสาวชื่อดังโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แพรวพราวแสงทองโดยระบุว่าเหยียบฉันให้จมดินไปเลยถ้ามันทำให้เธอมีความสุขถ้าคิดว่ามันเป็นผลดีกับลูกเด็กตาดำๆที่กำลังเติบโตขอบคุณที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผลและเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่ใช่คนดี 100% แต่กูก็บ่ได้ซั่วพอที่จะทำร้ายครอบครัวและเหยียบย่ำคนในครอบครัวหรือพูดเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นและเหยียบอีกคนให้ต่ำลงนี่เหรอคำว่าลูกผู้ชายต่อไปนี้อะไรจะเกิดให้มันเกิดแต่จงจำไว้นะผู้หญิงมันจดจำทุกเหตุการณ์มันอาจจะไม่เคยพูดแต่มันสะสมทุกอย่างอย่าคิดว่าตัวเองทำถูกต้องทุกอย่างเสมอไป ฉันก็คนมีความรู้สึกเจ็บเป็น โพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายที่จะพูดเพราะลูกคือหัวใจขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เมื่อย้อนไปเพียง1วันทางด้านของแพรวพราวก็ได้มีการโพสต์รูป4คนพ่อแม่และก็ลูกๆทั้ง2คนพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าครอบครัวก็คือครอบครัวไม่มีใครมาแทนที่ครอบครัวของเราได้พ่อแม่ลูก วงเล็บโพสต์นี้ต้องมีคนแคปไปเมาส์มอยเอาที่เธอสบายใจ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณหรือที่รู้จักกันในวงการกับบิ๊กบ่าวอุดรพาเพลินซึ่งเป็นยูทูบเบอร์และนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังโด่งดังจากผลงานการโคเวอร์เพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้าจึงมีแฟนติดตามเพิ่มขึ้นกันอย่างล้นหลาม ฉายาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกิดจากการที่บิ๊กเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์และเริ่มต้นทำคลิปโดยต้องการมีชื่อเรียกที่จดจำง่ายเลยตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเรียกกันติดปากมาจนถึงปัจจุบันเขานั้นเป็นหนึ่งคนที่มีความใฝ่ฝันและชื่นชอบการถ่ายวิดีโอจึงคิดคอนเทนต์และการถ่ายทำลงบน YouTube เพื่อให้แฟนๆได้รับชม สมัยก่อนตอนอยู่ต่างประเทศเขาโดนบูลลี่เป็นอย่างมากจึงตัดสินใจกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเพื่อใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการและทำวิดีโอคอนเทนต์อย่างจริงจังจนต่อมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้แต่งงานกับแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำสาวชื่อดังเธอเป็นผู้ก่อตั้งและดูแลคณะหมอลำแพรวพราวแสงทอง บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เคยเล่าในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าตนเป็นแฟนคลับของแพรวพราวฟังเพลงของแพรวพราวทุกวันจนวันหนึ่งได้เป็นเพื่อนกันผ่านทาง Facebook และก็ได้คุยกันมาเรื่อยๆด้านแพรวพราวบอกว่าเห็นครั้งแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กน้อยอยากรู้จักนักร้องหรือเปล่าดูเขาเหมือนเกย์หัวโปกตอนนั้นบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเด็กแล้วชอบหมอลำแต่หลังจากเป็นเพื่อนกันทาง Facebook มีการเข้าไปเช็คว่าเป็นชายแท้หรือเปล่าซึ่งก็มีการคุยกันมากขึ้นแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดจนทางด้านแพรวพราวก็แอบคิดว่าเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าซึ่งในระหว่างเวลาที่มีการคุยกันนั้นต่างคนก็ต่างปากแข็งที่จะพูดถึงความในใจจนสุดท้ายก็ตกลงคบกันซึ่งในระหว่างที่คบกันนั้นก็มีอุปสรรคเช่นกันซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแฟนคลับของทั้งคู่ แต่แล้วทั้งคู่ก็สามารถผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาจนได้จนตอนนี้ทั้งคู่มีลูกที่น่ารักถึง2คนด้วยกันก็คือน้องนาริตะกับน้องโตเกียวพร้อมทั้งมีธุรกิจที่ใหญ่โตพิสูจน์ความสามารถและความรักได้สำเร็จร่วมกันทำวงดนตรีหมอลำในนามแสงทองฟินแลนด์ทั้งยังมีบ้านสุดหรูหลังโตที่สร้างร่วมกันในจังหวัดยโสธรอีกด้วยเอาเป็นว่าเหล่าบรรดาขาเผือกต้องใจเย็นๆอยากจะรู้กันใช่ไหมล่ะว่ามือที่3ที่ทำครอบครัวเขาแตกแยกเป็นใครแต่ก็อย่าลืมว่าต้องสืบกันด้วยสติเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่อย่างไรก็ตามทางเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ได้หันหน้ามาคุยกันพร้อมเดินหน้าเริ่มใหม่ไปให้ได้นะครับ